ตื่นแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลานำนกเขาออกมาแขวนชายคารอบบ้าน นกเขาใหญ่เลี้ยงมาแต่โบราณ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับอาจารย์ทุกๆฐานขอบคุณที่ชวนคอมเมนต์กันมานะครับถือว่าเป็นครูของผมเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีประสบการณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆนะครับที่คอมเมนต์ข้อกันมาว่าไอ้ผีสมพงษ์ช่วยทำคลิปการฝึกนกลานดินนะครับผมเองก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรมากมายนะครับก็เป็นมือไม้เหมือนกันนะครับที่ได้มาทำตรงจุดนี้ได้นะครับก็เพราะว่าเวลาผมพบใครที่เก่งกว่าผมนะครับผมก็จะไปศึกษาไปเรียนรู้ไปตามเขานะครับไม่ไปอิจฉาเขานะครับเขาก็ได้บอกผมก็จะไปช่วยแลกเปลี่ยนความรู้กับเขานะครับไม่ได้มองว่าเปรียบเทียบว่าใครเก่งใครด้อยว่าใครนะครับและพอคนที่มีประสบการณ์หน่อยว่าผมก็จะแชร์ประสบการณ์ให้เขานะครับแล้วก็ไม่ไปว่าเขาด้อยไม่ไปว่าใครเด่นนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับสามารถเป็นครูของเราได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าเป็นคนมือใหม่ไม่ว่าเป็นคนอาจารย์ที่เก่งเลวไม่ว่าจะเป็นคนที่ฝีมือเท่าเทียมกับเรานะครับคนนี้เก่งเรื่องนี้คนนี้เก่งเรื่องนั้นคนนู้นเก่งเรื่องนู้นนะครับปลามันเก่งว่ายน้ำแต่นกมันเก่งเรื่องบินนะครับหมามันเก่งเรื่องวิ่งในทางเรียบนะครับเสื้อเก่งการลาเยื่อเพราะฉะนั้นทุกคนเป็นครูของเรานะครับวันนี้ก็ผมจึงก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ให้กันมากับผมอาจารย์ทุกอาจารย์ที่เป็นผู้ให้ที่ผมไปหาเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยบอกเล่าติชมกันมานะครับและก็น้องๆทุกคนที่เป็นกำลังใจวันนี้นะครับจะสาธิตแนวที่ผมพอมีความรู้มั่งนะครับในเรื่องของการฝึกนกลานดิน ติดตามครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือการขัดนก กับขัดนกในที่นี้มาถึงขัดนกที่พร้อมที่จะเอาไปแต่งไปฝึกได้นะครับนกก็อยู่ที่ประมาณ5 เดือน 6 เดือนนี่ก็ สำหรับผมเองนะครับไปเลือกเลยว่าข้างในเนี้ยข้างในกรงรวมที่ข้างวายนี่ครับตัวไหนมันหยิกคู่เพื่อนนะครับขั้นหมากปากเบาก็จะพิจารณานะครับจะจับขึ้นมาแต่งไว้นะครับขัดไว้ไล่ๆตัวนะครับใส่กรงเดียววายใส่กรงวาย ใส่กรงเดียวเดียววายนะครับแล้วก็ศึกษาอาการนะครับใส่กรงเดียวเดียววายนะครับตัวไหนที่มันคึกหมากนะครับเราแล่แววของมันแล้วว่าเหมาะที่จะนำเข้าไปฝึกได้แล้วนะครับ ก็จัดการจับนะครับมาผู้ก้าก็เตรียมรังนอนนะครับ นี่นะครับเรียกว่ารังนอน รังนอนนะครับ ตรงนี้คือว่า เตะไส้ในตีนนะครับ รังนอนนะครับให้เลยจะจัด แล้วก็ตรงนี้เรียกว่าไข่จิงจกนะครับทำหน้าที่ย้ายเจียกปั้นย้ายเจียกเกลียวนะครับ เป็นจุดหมุนระหว่างเวลานกมันเดินนะครับ จุดหมุน แล้วก็ตรงนี้ถือว่าเรียกว่าลูกต้วงนะครับ ต้วงนี้คือหน้าที่ของลูกต้วงคือ ดึงเชือกเวลาอยู่ในกรงนะครับเวลานกป่าก้าวมันจะขึ้นตามขึ้นไปเวลานกเดินมาริมนี้มันจะไล่ลงมานะครับเชือกจะไม่ไปกองอยู่ในกรงนะครับไอ้เป็นพันนะครับ แล้วก็ลักนกนะครับ ลักนี้ก็มีสองลักนะครับลักหน้าและก็ลักหลังลักหน้าคือปักนะครับปักในที่ดินเขกับนกลักหลังนี่ไว้สำหรับดึงเชือก ไปไกลระยะไอ้สั้นยาวนี่กับบังคับโดยลักหลังนะครับโอเคครับไก่จิงจอกรังนอนเชือก ลูกต้วงแล้วก็ลักนำไปลำนกผูกนกกันนะครับเตรียมไว้กัดไว้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ตามมาเลยแล้วนะครับบัลลังก์จากปอปูก้าแล้วครับเราก็แต่งในกรงเดียวก่อนนะครับก่อนจะไปหยิกเพื่อที่จะเปลี่ยนสถานที่แคว้นต่างๆเพื่อที่จะไปแคว้นตามต้นไม้เพื่อที่จะนำขึ้นรถ นะครับ ไปดูไปนี่ไปไหนนะครับพานกไปกันเพื่อให้มันคุ้นชินกับการเดินทางให้มันคุ้นชินกับคนให้มันคุ้นชินกับ การใช้ชีวิตรวมกับเจ้าของหรือว่าเจ้านายของมันนะครับ นกมันก็มีความคิดมันมีสมองนะครับมันศึกษาเรียนรู้นะครับเพียงแต่สมองของนกมันไม่สลับซับซ้อนเหมือนมนุษย์นะครับนกมันก็มีความจำมันก็มีความคิดนะครับเพราะถ้ามันไม่จำมันกลับรังไม่ถูกนะครับ <laughs> พอนี้การแต่งในกรงนะครับจะรวบรัดตัดตอนให้พี่น้องชมขั้นตอนละไม่หมากนะครับ แต่งเนี่ยผมพาไปชมนะครับ เดินทางไปไหนก็พาติดรถไปนะครับมันจะได้เชืองมันจะได้คุณนะครับนี่ อันนี้มันเป็นดารานะครับดาราแสดงแทนนะครับไม่ได้ว่าเป็นดอกไม้ดอกพุกนะครับใส่ท้ายรถไปล้านะครับเวลาเดินทางไปได้ นู่นนะครับของผมจะฝึกไหวหลายๆตัวนะครับ ตัวที่ปลอมที่จะฝึกดินได้นะควรจะเป็นตัวปันนี้นะครับ ก็เรียกว่ามีความคึก เป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้ถือว่า ปลอมฝึกนะครับ เอาตัวที่คึกนะครับเอาตัวที่อาจไปปลอมฝึกนะครับ ป่าไปฝึกก็ไม่ถึงว่าลำเจียกแล้วกินเจียกแล้วนะครับ อาจจะสัก สัปดาห์นะครับป่าไปฝึก นะครับเมื่อ ขึ้นกลงไว้แล้วนะครับตั้งผูกเชือกขึ้นกลงไว้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการนำกลงนะครับไปตั้งดินนะครับตั้งกลงก่อนนะครับขั้นตอนนี้จะต้องไม่หยิกออกมาก่อน ตั้งไว้ตั้งกลงก่อนนะครับมันจะได้ ชินกับดินลาวนะครับ กับเดินกังไปตั้งกลงนะครับ ตั้งไว้นะครับตั้งกลง ตั้งไว้ตั้งกลงนะครับ มันจะได้กินนะครับเป็นขั้นตอนที่ยังไม่ยิกออกจากนกกรงก่อนนะครับ เสียกว่ามันคือเป็นพิเศษแล้วนะครับ ให้ดีนะครับนำมาลำชานสัก4-5 วัน6-7 วัน เพื่อที่จะให้นกมันฮัดอยู่บรรยากาศที่ไม่มีกรงห่อหุ้มตัวมันอยู่นะครับมันจะได้รู้ว่าการอยู่กลางแจ้งนี่ การอยู่กลางแจ้งนี่ เป็นการเรียนรู้อีกแบบนึงมันท้าทายมากขึ้นมันก็ถ้าแรกๆอยู่ไหมมันก็กลัวแล้วนะครับบ่แล้วขั้นตอนมันจะต้องกลัวทุกขั้นตอนเลยนะครับนกนี่นะมัน ไม่นะครับ ลำจานระดับ4-5 วัน6-7 วันนะครับ เนี่ยนะครับลำจานนี่คือว่าควรลำจะดีว่านะครับหรือจะไม่ลำก็ได้ถ้าไม่มีขั้นตอนตรงนี้ถ้าใครไม่มีจานก็ไม่ลำก็คือหยิกดินได้เลยแต่ถ้าว่าได้ลำตรงนี้เถื่อมันได้ฮัดเล่นเชือกไปบนนี้มันได้ฮัด ไอ้ตีนมัน รูเชือกไปจากบนชานเลยนะครับเวลาเราไปฝึกหยิกดินมันก็ไม่อยากแรงนะครับ เป็นขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ทีนี้จะพาพี่น้องไปชมการ หยิกลงบนดินนะครับ หลังจากเตรียมทีไว้แล้วนะครับเตรียมทีไว้กลางบริเวณบ้านเนี่ยนะครับตั้งล้อรถขึ้นมาแล้วก็ตั้งภาชนะใส่ดินจอบก้อนก็ตั้งก้อนจอบลานก็ตั้งลานนะครับ สำหรับตัวนี้ลองสาธิตเรื่องก้อนนะครับตั้งก้อนได้มันเชิญชมนะครับการหยิกนกลงในลานเตรียมไว้สำหรับฝึกนะครับขั้นตอนต่อไปมาเลยนะครับ ใส่ได้อีกตัวของแล้วนะครับ จะได้เร็วนะครับ น้องๆครับเล่ตามนะครับทำตามไปตรงใกล้ตรงไหนคอมเมนต์มาตามได้นะครับโทรกันมาได้เลยนะครับ ศึกษาเรียนรู้จดจำนำไปใช้นะครับเป็นกันเองกันสำหรับทุกคนนะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่มีวิชาแตกต่างกันออกไปก็ หลายคนมีวิชาการฝึกที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือว่าแนวทางของ SK ฟาร์มแนวทางของผมนะครับ ไป เน้นย้ำว่านิ่มนวลกับมันนะครับอย่าหยาบนะครับ ถ้าหยาบมันจะกลัวนะครับมันกลัวแล้วมันจะฟังใจหนอกนะครับ มัน ครับปั๊บตัวนี้ถือว่า มีความหนิ่งพอสมควรนะครับ ในการ หยิกเหลวมันรูเชือกรูตีนขึ้นนะครับหลังจากเราลำจานมันเหลวนะครับเพราะว่ามันก็ได้เล่นอยู่บนนู่เหลวนะครับ ช่วงเล็กๆมันอาจจะดึงก้าไม่ทุกนะครับนำก้ากลับไม่เป็นนะครับกาน้องๆไม่ต้องไปตกใจนะครับมันก็จะ เรียนรู้ของมันเองนะครับช่วงแรกๆ แต่มันค่อยๆเดินแรกๆมันอาจจะเดินไม่เป็นเชือกตึงไปนอนไปลมอยู่นะครับถ้ามันนานแรงก็ไปยกมันขึ้นมานะครับแต่ถ้ามันไม่นานจนเกินไปมันก็ดึงเท้าดึงเชือกของมันกลับขึ้นมาเองได้นะครับ นี่คือการฝึกขั้นตอนการยืนดินหรือว่าลำดินเลยนะครับ เข้ามาถึงการขั้นตอนการยืนดินนะครับไปพี่น้องได้เลยได้ชมกันสักพักนะครับมันได้ยืนนะครับ มีก้อนนะครับมีก้อน นี้ไอ้มัน สำหรับไปต่อแบบนกที่ชายก้อนแล้วนะครับ ชอบก้อนตั้งก้อน ชอบล้านตั้งล้านนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการตั้งล้านที่ไม่มีก้อนอีกทีนึงให้ชมกันนะครับ ครับมันจะเริ่มจิกสายจิกหญ้าแบบนี้ถือว่า ฝึกไม่ยากนะครับ มันไม่หลีบตัวอยู่นานๆมันไม่ทำคอยาวมันไม่ตัวหลีบตัวเองนะครับนี่ถือว่าการฝึกไม่ยากเผื่อมีผลระวันนะครับ กรณีที่มันบินเล่นลมโป้นเล่นได้แบบนี้นี่ถือว่ามีแววมีพรสวรรค์นะครับ ที่จะเป็น นก ต่อที่ดีและที่แพงได้ในอนาคตนะครับเพราะว่าถือว่า กระแสตลาดนิยมต้องการนะครับตัวบินตัวโป้น ตัวเล่นนะครับแต่ บินแล้วต้องกั้นไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าบินอย่างเดียว บินแล้วต้องกั้นแต่นี้มันยังไม่นะครับถือว่ามันมีข้อและไอ้ชอบ ข้อที่ว่ามีคุณสมบัติของนกเพลงเลยนะครับก็ ติดตามกันนะครับ ผูกลำดินแล้วนะครับผมจะฝึกไหวตีได้ไล่ตัวนะครับชายดารา ไล่ตัวเราอีกตัวเรานะครับอีกตัวหนึ่ง ป่าไม้ชมนะครับตรงนี้ นะครับ กลางบานทำไหวนะครับผมจะรองเกขึ้นมาแล้วก็รองรอใส่ดินใส่หญ้า ตัวนี้ก็ ฝึกแบบลาน นะครับ แบบลานก็ถือว่าพฤติกรรมก็ไม่กลัวสักเท่าไรนะครับ ถ้าว่าน้องๆฝึกแล้วเอ็นลักษณะมันอยู่แบบนี้ก็ถือว่า ทำไปขั้นตอนนะครับสังเกตว่ามันกันนะครับมันกันโดยเฉพาะเราฝึกไปกลางๆบ้านนี้เรามีนกที่อุ่นเสียงก็ว่าอุ่นเครื่องเตือนอยู่ ตลอดนะครับ เตือนอยู่ตลอดเลยก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีนก ป่า นกเตือนบินไปบินมานี่จะดียิ่งหนักนะครับ มันจะได้ เห็น แววนักสู้จะออกมาเร็วนะครับ แววตานักล่าจะออกมาเวลามันมองหา กูต่อสู้ตีบินมานะครับ โอเคนะครับไอ้นี่คือการฝึกข้างกลางบ้าน มาถึงกันตอนเด หยิกดินแล้วนะครับเดี๋ยวจะว่าไปให้ชมการหยิกแบบไม่ใช่ลานกล้องอีกตัวนะครับกล้องอีกทีนึงแล้วนะครับจะได้น้องๆได้ไปเตรียมทีเตรียมทางไว้นะครับเพื่อที่จะฝึกนกแบบลานดินนะครับตามมาครับ มีความจำเป็นนะครับที่จะไปนู่นไปนี่ก็กรอบ กลงไว้นะครับกรอบตั้งไว้นะครับมันจะได้อยู่ นานๆยิ่งดีนะครับ มีความจำเป็นที่จะไปนู่นไปนี่นะครับก็เราเมื่อเราทำทีไว้เดียวเตรียมทีไว้เดียวนะครับเราก็ต้องไม่เป็นภาระที่มันหนังกว้าวอยู่นะครับ เราจะมาทำนู่นทำนี่ไปด้วยฝึกนกไปได้ด้วยนะครับไม่เสียเวลานะครับ เตรียมทีไว้ไม่ต้องตั้งก้อนนะครับก็ให้มัน ถนัดความชำนาญแบบเล่นลานนะครับมันจะได้ยืนดินมันจะได้หัดเดินมันจะได้ก็เรียกว่าเล่นเชือกให้รู้เชือกนะครับ ผมจะสาธิตนะครับการ หยิกออกจากกรงนะครับปักลักแหลกนะครับ ฝ่ายตรงกลางนะครับ ต้องมัดมือไหมนะครับ ชมนะครับหยิกออกไปดึงไงมันสั้นนะครับ ดึงไงมันสั้นพอดีกับวงนี้นะครับแล้วก็ปักลักตีร่อง ปักลักตีร่องไว้แล้วก็ลำไว้นะครับ แล้วก็ให้เวลามันนะครับให้เวลามันเรื่อยๆนะครับฝึกเวลาเราว่างไม่ไปไหนนะครับอยู่บ้านเห็นว่าอยู่นกกันอยู่รอบนะครับมันจะได้นำกัน นกนี่ก็ได้มีความชำนาญไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยการลายลำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนี่คือการฝึกนะครับสำหรับน้องๆมือไม้ที่ก้อกันมานะครับ ครับใหม่ๆมันก็จะตื่นแบบนี้แล้วนะครับมันจะ กลัวนู่นกลัวนี่เพราะอยู่ในกรงเป็นประจำนะครับไม่เคยได้ออกไปข้างนอก มันก็ค่อยๆศึกษานะครับค่อยๆเกิดความชำนาญนะไม่มันก็ ตัวน้อยที่แต่งก้นยืนแล้วสังเกตได้แต่งก้นเล่นก้นเรียวนี่แสดงว่ามีผลระวันนะครับจิกดินจิกทรายหลังตัวบางตัวนะครับจะยืนคอหลีบจะยืนจะกลัวหมากนะครับก็แล้วแต่บางตัวนะครับไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการขัดสายพันธุ์การขัดลักษณะนกการขัดนกที่คึกเลวมาฝึกก็เป็นข้อหนึ่งรองรับนะครับก่อนที่จะมาถึงการฝึกไม่มีอะไรมากนะครับก็ให้เวลากับมันนะครับเวลาอยู่บ้านว่างๆเนี่ยหยิกไว้กลางบ้านทำเตรียมสถานที่ไว้เตรียมทีนี่ก็ผมเนี่ยก็ทำเตรียมทีไว้แบบนี้นะครับทำทีไว้แบบนี้ แมวมาได้ก็ไม่เกินนะแหล่ทันแต่ว่าเวลาไปไหนก็ใช้กรงไก่กรอบไปอีกที่นะครับเวลาไปไหน นะครับหรือจะทิ้งไว้มีความจำเป็นดูราไปนู่นไปนี่ก็กรอบมันไว้แบบนี้นะครับ กรอบไว้แบบนี้ อยู่ใต้ร่มไม้มีไม่แดดไม่ร้อนมันก็อยู่ได้ของมันนะครับอยู่ได้ไปทั้งวัน นะครับเราก็ไม่ต้องเป็นยุ่งป่ารากับมันนะครับทำสถานที่ไว้ นะครับครอบไว้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยู่บ้านนะครับการเปิดให้อยู่ข้างนอกแบบนี้จะดีว่านะครับมันจะได้ คุ้นเคยธรรมชาติ เก็บข้าวนะครับ การหยิกก้าวหยิกออกนะครับเป็นถือแบบเป็นการฝึกนกให้มีความชำนาญไปแต่ละวันนะครับวันนี้เขียนเก็บก้าวนี้พยายามทะนุถนอมมันตะกี้นะครับนิ่มๆก็มันหนักนกไปไหมมันก็ตกใจ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อย่าให้มันตื่นตกใจ มันจะก้าว ให้มันตรงมันจะก้าวนะครับ นิ่มๆมันตะกี้ นะครับ เก็บก้าวไว้แล้วนะครับก็ เป็นตามขั้นตอนมันเนี้ยนะครับก็ไม่มีอะไรมาก เก็บก้าวแล้วก็หยิกออกเก็บก้าวหยิกออก นะครับ มันจะได้ ก็เรียกว่ามีความ เชื่องมีความนิ่ง มีความชำนาญขึ้นไปแต่ละวันนะครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการฝึกนกนะครับ หลังจากฝึกมาตามทุกขั้นตอนแล้วนะครับก็มาถึงการลงสนามจริงนะครับ การลงสนามจริงของนกที่เราฝึกมาเห็นว่า ผ่านการฝึก กันแล้วนะครับหยิกกลางบานกันแล้วก็พามาลองลงสนามจริงนะครับครั้งแรกๆอาจจะไม่ต้องปัก ครุ่นนะครับให้มันศึกษาทดสอบกับสนามจริง ครับ หยิกมันออกไปนะครับ แล้วก็ ควรสังเกตค้นสภาพค้นของนกสักนิดนะครับทุกขั้นตอนที่เรานำมาฝึกว่าค้นมันสมบูรณ์ไหมค้นมันอ่อนไหมเพราะถ้านกมันได้ค้นมันก็ปวดตัวปวดค้นของมันมันไม่ก่อยจะกั้น นะครับ ก็ควรที่จะ ศึกษาตรงนั้นสักนิดนึงนะครับ และถ้าว่านกเรา ยืนไม่ตรงจุดที่ต้องการให้ยืน เวลาจะเลือนนกนะครับ ไอ้เลือนไปกับกรงนะครับ เลือนตีมันไปกับกรงมาแบบนั้นนะครับมันจะไม่ตื่นตกใจถ้าเรามือไปเกียดไปจับมัน มันจะตกใจแล้วนะครับ เลือนมานี่ตะกิดนะครับเลือนมานี่ก็กรงพลักมาพลักมามันจะอยู่กับกรงของมันทุกวันมันจะไม่ตกใจมันจะไม่ตื่นนะครับ และนกทุกตัวนะครับตีผ่านการฝึกทุกขั้นตอน ก็ชายว่าจะสอบผ่าน และเป็นนกต่อได้ทุกตัวนะครับบางครั้งก็ สอบตกหรือว่าตกรอบหรือว่าสอบไม่ผ่านก็มีนะครับบางครั้งก็ไม่ผ่านขั้นตอนที่หนึ่งแล้วนะครับก็เลยตกรอบ แต่ทุกตัวที่ผ่านมาแล้วนะครับก็มาเจอกันที่ระน้ำจริงคือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่นี่นะครับ มาศึกษาหัวใจกันอีกที่หลังจาก เมื่อมันพบว่านกป่าลงมาที่ข้างมันนี่นะครับพฤติกรรมของมันจะเป็นมันหรือมันคู่ไม้มันโตดีไม้บางตัวนกลงไม่คู่นะครับ นกลงไม่คู่ให้โอกาสมัน ทนรองวนรามวนนะครับเพื่อมันตกใจเพื่อมันไม่เพื่อมันไม่ประสบการณ์นะครับก็ ถ้าว่ามันนกลงไม่คู่หลาวหลายๆคนก็แปลว่าโซไม่บ้านนะครับ ตก แต่ถือว่าทิ้งไปแล้วนะครับ แต่ถ้านก ลงแล้วคู่แล้ว แสดงว่า มันทำหน้าที่ เปลี่ยนสถานะของตัวเองจากนกฝึก เป็นนกโตนะครับ ทีนี้ทวนจะต่อดีหรือไม่ดีนะครับจะม่านหรือไม่ม่านนะครับมันอยู่ที่ปลายทางเวลาเป็นสิ่งพิสูจน์ นะครับประสบการณ์และความชำนาญเท่านั้นนะครับที่จะบอก คำตอบของเราได้ว่านกของเราจะเป็นตกที่ต่อดีต่อเก่ง มีวิชามีเชิงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ขอให้มีความสุขกับการฝึกนกนะครับและการนกที่ฝึกทุกตัวนะครับขอให้ทุกคนได้เป็นนกต่อที่เก่งที่มั่นนะครับ สำหรับSKฟาร์มนะครับนำมาเล่านำมาฝากนำมาบอกกันตามประสบการณ์ที่มีมานะครับ ผ่านพ้นกันไปนะครับสำหรับการชมคลิปการฝึกนกต่อดินนะครับก็ได้ทำให้ FC นะครับโดยเฉพาะมือใหม่นะครับที่ก็กันมาว่าให้ช่วยทำคลิปการฝึกนกต่อดินให้ชมที่นะครับผมเองก็นำความรู้ที่มีอยู่นะครับและเคยใช้และเคยได้ผลจริงนะครับนำมาสาธิตให้เห็นขั้นตอนต่างๆตามแบบฉบับของผมนะครับย้ำว่าหลายคนมีวิธีการฝึกที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็ ไม่ถือได้นะครับลองนำวิธีการของผมที่แนะนำไปปรับใช้ดูนะครับสิ่งไหนที่ดีก็คงเป็นประโยชน์สิ่งไหนที่ไม่ดีก็พี่น้องก็ไปปรับหาวิธีที่ดีๆว่านี้นะครับพยายามทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับวงการนกเขาใหญ่นะครับจะพยายามพัฒนาสายพันธุ์นกเขาจะพยายาม เรื่องราวต่างๆมานำเสนอจะพยายามทำคลิปที่มีสนุกตื่นเต้นเราใจหมายพอพี่น้องได้ชมกันนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอไปกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากมายนะครับที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในการชมคลิปครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
นกเขา ต้องขันนานอยู่บ้านต้องขันดี นกขยัน เมียว่าดีขันทีทีก็เข้าทาง